น้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ อันนี้เห็นภาพเรียบร้อยเนาะ เราเริ่มเลยนะคะ อ่าต่อจากครั้งที่แล้วนะคะวันพุธอ่าจักขุบาลหน้าห้า แล้วตอนถึงปากกาเสสีอยู่หน้าหกบรรทัดแรกนะคะอันนี้เราก็เริ่มตรงนี้เลยนะคะ อะที่อาเทกะทิวสังนะคะจนถึงปากกาเสสิ อ่าเราเริ่มตัวแรกก่อนนี้นะคะ อ่าตอนนี้เราดูประโยคนี้เป็นประโยคอะไรคะเลขนอกนะคะเพราะว่ามันไม่มีฟันหนูน้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุนมัสการหลวงพี่ขันติแล้วก็หลวงพี่เอ่อวิกรมแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะจักขุบาลภาคหนึ่งนะคะหน้าห้าถึงหกเลยนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราเอ่อหน้าห้าถึงหกเสร็จเอ่อครั้งต่อไปวันจันทร์จะเริ่มหน้าหก จนกระทั่งถึงหน้าเจ็ดนะคะแล้วก็ไปต่อหน้าเก้าหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยขึ้นเรื่องที่สองนะคะวันนี้เราก็เริ่มตรงนี้เลยประโยค เอ่อประโยคแรกอ่ะเราก็มาดูตรงนี้ คอมมาอ่าแล้วก็เห็นมันไม่มีฟันหนูก็เรียกว่าประโยคอะไรคะเลขนอกพอประโยคเล็กนอกเสร็จเราจะไม่ไม่มีอารัปนะเราก็ขึ้นต้นนิบาตก่อนนะคะอ่าแล้วก็เริ่มเห็นตัวนี้เป็นนิบาตอ่าตัวนี้เป็นอะไรคะสนธิ สนธิเราก็ตัดบทออกมาเป็นสองศัพท์ตัวแรกคืออัฏฐะแล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรคะเอกทิวสังอย่างนี้นะคะไอตัวเนี้ยเวลาเราเห็นตรงเนี้ยเป็นสองเป็นสามเป็นเจ็ดเวลาเราแปลค่ะเราแปลเป็นเจ็ดแปลว่าในเพราะมันเป็นกาลสัตตมีแต่ตัวอัฏฐะที่มันเป็นนิบาตเนี่ยนิบาตตัวนี้มันเป็นอะไรคะนิบาตตัวนี้เขาเป็นนิบาตบอกการ ก็เหมือนกับเป็นกาลสัตตมีไปด้วยนะอ่าเราก็ต้องเริ่มแปลตัวอัฏฐะก่อนนะคะอัฏฐะแปลว่าอะไรคะแปลว่าครั้งนั้นนะคะอัฏฐะครั้งนั้นเอกะทิวสังเนี่ยเอ่อทิวสะเนี่ยแปลว่าวันไอตัว หนึ่ง นะคะเราก็จะแปลว่าอะไรคะเมื่อกี้บอกแล้วว่าตรงนี้เป็นสองเป็นทุติยาเป็นตติยาเป็นสัตตมีแต่เวลาแปลแปลเป็นเจ็ดก็คือเป็นสัตตมีแปลว่าใน ที่วสาแปลว่าวันก็แปลว่าในวันแล้วก็อะไรคะหนึ่ง นะคะพอจบเรียบร้อยแล้วเราก็หาใครคะพอเราได้นิบาตกาลสัตตมีเราก็หาประธาน หาประธานแล้วก็ดูตรงสระโอนะเราเจอมหาปาโลอ่ามหาปาโลเราก็แปลตัวนี้เลยตัวหมายเลขหนึ่งนี่คือปัทมาวิภัตติเอกวจนะเนาะซึ่งแปลว่าอันว่าจุดๆๆอย่างนี้นะคะแล้วตัวมหาปาโลนี่เป็นใครคะเป็นกุ ดุมพีอ่ะกุดุมพีชื่อว่าอะไรคะชื่อว่ามหาปาละเราต้องมีอันว่านะคะอันว่ากุดุมพีชื่อว่ามหาปาละ อย่างนี้นะคะต่อมาเราก็หากริยาอ่าเราก็เอาเริ่มกริยาในระหว่างก่อนแล้วก็เจอตัวนี้อ่าแล้วก็นี่คืออะไรคะสวามาจากอะไรคะมาจากตวา ตวาแปลงร่างเป็นสวานะตวาก็แปลว่าแล้วเป็นตุนาธิปัจจัยนะคะเอ่อทิศะเป็นอะไรคะเป็นธาตุ ทิศธาตุในความอะไรคะในความเห็น เราก็เลยแปลตัวนี้ว่าอะไรคะแปลว่าเห็นแล้วนะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วทิศวาเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นสระเอเห็นไหมคะและนี่ก็เป็นสระเอและนี่ก็เป็นสระเอเหมือนกันนะเราดูตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นสองทั้งหลายใช่ไหมคะเออแล้วก็ดูปุริเส อย่างเงี้ยปุริเสเนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะมาจากปุริสะอ่าเป็นอะไรคะอากาลัน อากาลันในไหนคะในปุงลิงเห็นไหมคะพอเป็นสระเอตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นไอตัวนี้มันจะเป็นเอ่อทุติยาวิภัตติใช่ไหมคะอ่าแล้วก็แปลว่าซึ่งใช่ไหมคะ จุดๆๆทั้งหลายอย่างนี้นะคะแล้วตัวนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่าอริยสาวกเห็นไหมคะเราก็จะแปลลักษณะนี้เราก็ดูตรงนี้ก่อนอ่าไอตัวเห็นนะคะ เวลาเขาเห็นน่ะอันนี้คำว่าแล้วใช่ไหมเห็นแล้วไอตัวเห็นอย่างเดียวมันเป็นอะไรคะมันเป็นสกรรมธาตุก็คือธาตุที่อะไรคะที่เรียกหากรรม ธาตุที่เรียก หากรรม กรรมคือใครคะกรรมก็คือไอตัวซึ่ง นะคะก็คือตัวทุติยาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือซึ่งจุดๆๆทั้งหลายแล้วคำศัพท์นี้คืออริยสาวเกก็เป็นอริยสาวก เราก็ตอบไปว่าซึ่งอริยสาวกทั้งหลายตัวนี้เขาเป็นวิเศษณะเขาใช่ไหมคะเขาขยายขยายตัวนามตัวนี้เป็นนามนาม อันนี้เป็นอะไรคะเป็นคุณนาม เสร็จแล้วเราก็เอาตัวที่เป็นคุณนามเนี่ยเราจะเอ่อเห็นว่ามันจะเป็นสระเอเหมือนกันแต่เวลาเราแปลเนี่ยคุณนามเหล่านี้เราจะไม่ออกสำเนียงนะ นะ ไม่ ไม่นะคะไม่ทำไมคะไม่ออกสำเนียงอายตานิบาต คือจะไม่มีคำว่าซึ่งจุดๆๆทั้งหลายอย่างเงี้ยนะคะไม่ไม่ออกนะคะเราก็จะแปลตัวคุณนามแปลว่าผู้มีไปเลยนะคะอ่าผู้มีอันอย่างเงี้ยนะแล้วก็แปลตัวนี้ว่าผู้มีผู้มีอะไรคะตรงนี้เขาจะมีวัตถุก่อน อ่าก็เป็นผู้มีวัตถุแล้วก็ตรงนี้อะไรคะ คันธะแปลว่าของหอมแล้วก็อ่านะผู้มีวัตถุ เสร็จแล้วก็มีอะไรคะของหอม ตอนนี้ระหว่างตรงนี้ค่ะเขาจะเชื่อมด้วยและและอะไรคะมาลาแปลว่าระเบียบและระเบียบนะคะเสร็จแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นอาทิศัพท์อาทิศัพท์แปลว่าเป็นต้น นะคะแล้วเขาเชื่อมตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นเจ็ดเป็นใน ในเลยคะหัตเถคือในมือ อ่าแล้วก็แปลตรงนี้เลยนะคะ ผู้มีผู้มีวัตถุแล้วก็มีของหอมและระเบียบนะคะเป็นต้นเนี่ยอาทิศัพท์นะในไหนคะในมือเราจะแปลลักษณะนี้จะไม่มีไอตัวทั้งหลายนะคะและไม่มีตัวซึ่งนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูตัวต่อไป อ่าตัวนี้เป็นอะไรคะ ตัวนี้ก็เป็นคุณนามเป็นวิเศษณะนะคะ ก็เป็นอะไรคะคุณนาม เขาขยายใครคะขยายตัวเนี้ยค่ะคำนาม อ่าตัวนี้เป็นนำนามเขาเอาตัวนี้อันตปัจจัยเขาก็มาขยายตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรคะเป็นสระเอ จะสังเกตตรงนี้นะตัวนี้มาจากตัวนี้นะมาจากอันตะอย่างนี้นะแล้วกลายเป็นอันเตอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องทำไมคะเขาจะต้อง เอ่อเป็นลักษณะวิภัตติเดียวกันแต่เวลาแปลตัวเนี้ย เราจะไม่แปลเอ่อออกสำเนียงอายตนิบาตอย่างเงี้ยไอ้สองทั้งหลายไม่มีนะ อ่าเพราะฉะนั้นเราแค่แต่งตัวเหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน แต่งตัวเหมือนกันแต่ไม่ออกสำเนียงอายตนิบาตเราแปลตัวนี้เอ่อวิเศษณะคือคุณนาม อ่าแล้วก็แปลว่าผู้ นะคะเสร็จแล้วคัจฉาแปลว่าไป อันตปัจจัยแปลว่าอยู่อย่างเงี้ยเราก็แปลว่าผู้ไปอยู่นะคะตอนนี้พอไปเนี่ย พอไปเนี่ยไปทำไมคะไปต้องเป็นสู่ ตรงนี้สองเนี่ยคือตัวไหนคือตัวอังอังคือสองคืออะไรคะทุติยาทุติยาวิภัตติเนี่ยพอไปปุ๊บก็ต้องสู่เลยนะคะสู่แล้วก็พูดทับศัพท์วิหารังสู่วิหารนะคะอ่าตรงนี้เราก็จะแปลจบไปแล้วนะคะต่อมาเรียบร้อยแล้วเราไปดูกริยาในระหว่างอันนี้ตัวนี้ตัวแรกกริยาในระหว่างเนี่ยตวากลายเป็นสวาตัวต่อไปคือตัวไหนคือปุจฉิตวาเห็นไหมตัวตวาตัวต่อไปเวลาเราดูกริยาเนี่ยเรากั้นไว้เลยเห็นไหมเราก็กั้นไว้เลยอย่างนี้ จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นกริยานะอ่าแล้วก็กั้นไว้ตอนนี้ปุฉิตวาตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้เปิดตรงนี้เปิดตรงเลขในนี้ประโยคเลขใน ตรงฟันหนูนะแล้วมีอิติมาด้วยนะเสร็จแล้วศัพท์นี้เป็นอะไรคะเป็นสนธิกันเราก็ตัดบทเป็นสองศัพท์ใช่ไหมคะติตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นอิติเพราะอะไรเพราะข้างหน้าเขาเป็นเสียงยาวนะสระอ่าเสียงยาว อ่าเห็นไหมคะเป็นสระอีแต่ตัวศัพท์เขาเองเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นสระเสียงสั้นเป็นสระอิถูกไหมคะแต่ติตัวนี้คืออิติแล้วก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นเสียงยาวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นกริยาตรงนี้เรียบร้อยอ่าเราเปิดตัวนี้ก่อนนะปุชิตวากับอิติสองตัวนี้เอามาเปิดตรงไหนคะ อ่าปุชิตวากับอิติเอามาเปิดตรงนี้เห็นไหมคะเปิดฟันหนูตรงนี้เพื่อจะเข้าเลขในนะคะปุจิตวาตรงตวาแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้วปุจฉะเนี่ยแปลว่าอะไรคะแปลว่าถามและอิติตอนเปิดเราก็บอกว่าแปลว่าว่าใช่ไหมคะปุจิตวาถามแล้วอิติว่าแล้วก็เปิดข้างในไปเลยพอเปิดเข้าไปข้างในเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องหาคืออารัปณะไม่มีอ่านิบาตไม่มีกาลสตมีไม่มีเราก็แปลประธานเลยนะประธานเราดูตรงไหนคะดูสระโออันนี้คืออะไรคะปุงลิงและเป็นอะไรคะเป็นปัทมาวิภัตติแล้วเป็นเอกวจนะประธานเนี่ยเราก็แปลตัวปัทมาว่าอะไรคะอันว่านะเสร็จแล้วตัวนี้เป็นเงามันเงามันคือใครคะคือสรรพนามอาอายังเนี่ยเป็นใครคะเป็นอิมัสศัพท์ อ่านะคะเราก็แปลไปพร้อมกันอายังมหาชโน อ่าเราก็แปลอันนี้อันว่ามหาชนนี้นะคะอันว่ามหาชนนี้เสร็จแล้วมาตามด้วยกิริยากิริยาคุมภาคอยู่ตรงนี้คาชติอ่าคัจฉะแปลว่าไปอ่าติแปลอะไรคะติตัวนี้เป็นวัตตมานา นี่นะคะวัตตมนาวิภัต อ่าแล้วก็แปลว่าอยู่ย่อมจะใช่ไหมเอาย่อมย่อมอะไรคะคัจฉะแปลว่าไปคัจฉะมาจากไหนมาจากคำธาตุแปลงร่างมาเป็นคัจฉะอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็แปลได้เรียบร้อยแล้วว่าย่อมไปย่อมไปไหนคะ เราก็ดูตัวนี้อ่าตัวกอไก่สระอุมาจากไหนคะมาจากกิงอย่างเงี้ยนะคะกิงเป็นใครคะเป็นสรรพนาม สรรพนามประเภทไหนคะสรรพนามประเภทเขาก็จะมีว่าเออสรรพนามเนี่ย เขาจะมีวิเศษณะใช่ไหมแล้วก็มีปุริสะสรรพนามถูกไหมคะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาเป็นอะไรคะวิเศษณะสรรพนาม แล้ววิเศษณะสรรพนามเขาก็แยกออกมาอีกใช่ไหมคะเขาแยกมาเป็นสองอันตัววิเศษณะสรรพนามนะคะเขาแยกมาเป็นสองอันก็คืออะไรคะนิยมกับอะไรคะอนิยมตัวตัวกุเนี่ยมาจากกิ่งใช่ไหมคะตัว กิงเนี่ยมันเป็นอะไรคะมันเป็นอนิยมที่มันมีกี่ตัวคะมีสิบสามตัวนะคะแจกเหมือนใครคะแจกเหมือนยะศัพท์ อ่านะคะเสร็จแล้วเอ่อเนี่ยหอหีบสระอิเนี่ยไอหอหีบเนี่ยแล้วก็เอ่อสระอิแล้วก็ตามด้วยอย่างนี้ใช่ไหมอ่านว่าอะไรคะอ่านว่ากุหิงนะคะนะอ่านว่ากุหิงตัวนี้มาจากไหนคะมาจากอัพยยศัพท์ก็คืออะไรคะปัจจัย ปัจจัยไหนไหนคะในอัพยะนะยะศัพท์ นะคะตัวนี้แปลแปลเป็นอะไรคะเป็นเครื่องหมายเจ็ดก็คืออะไรคะสัตตมีวิภัตติสัตตมีวิภัตติตัวนี้ก็คือจะต้องแปลว่าอะไรคะแปลว่าในใช่ไหมคะแล้วตัวตัวกิงเนี่ยอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นสรรพนามนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นปัจจัยใช่ไหมในอัพยยศัพท์ตรงเนี้ย แล้วก็เอามาบวกกันเวลาเสร็จสำเร็จรูปก็เป็นกุหิงอย่างเงี้ยนะคะอ่านว่ากุหิงนะคะเราก็มาดูว่าตัวนี้เป็นปัจจัยปัจจัยที่อยู่ในไหนคะเก้าตัว ปัจจัยมีอยู่เก้าตัวที่อยู่ในอภยยศัพท์จะต้องทำไมคะปัจจัยเก้าตัวนี้จะต้องอยู่หลังหลังใครคะหลังสรรพนามเท่านั้นอันนี้เป็นสรรพนามนะคะอยู่หลังสรรพนามเท่านั้นในปัจจัยเก้าตัวแล้วจะต้องทำไมคะเวลาเราจะแปลค่ะเราจะต้องโยกนามนามนะคะเราก็คือโยกฐานเอมานะคะตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเจ็ดใช่ไหมเครื่องหมายสัตตมีวิภัตตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เราโยกมาตรงเนี้ยเป็นสระเอก็เป็นเจ็ดตัวรากศัพท์ของเขาคือฐานะนะเสร็จแล้วเรามาดูตัวกูหิงนะคะเราทำไว้ข้างล่างนะคะอ่าดูอันนี้เคยสอนไปหมดแล้วนะคะอภยยศัพท์ตัวนี้ปัจจัยมีเก้าตัวนะคะคือตะละตะถะหะแล้วก็ทะนะคะหิแล้วก็หิงแล้วก็หังนะคะลาหินจนังแล้วก็วะมีเก้าตัวลงหลังสรรพนามเท่านั้นเป็นเครื่องหมายสัตตมีวิภัตติเวลาเราแปลต้องยกใครมาคะนามนามจะเป็นนามนามที่เป็นเอกวจนะหรือพหุวจนะเข้ามาก็ได้ยกตัวอย่างตัวนี้นะคะตัวนี้เห็นไหมคะอ่ากิงกับหิงนะคะเป็นกุหิงนะคะแปลว่าในจุดจุดจุดไหนนะคะเสร็จแล้วเวลาเราโยกมาเนี่ยฐานะเนี่ยค่ะ อ่าเราก็มาดูตัวฐานะนะคะ อ่าเนี่ยนะตัวนี้ตัวที่เราโยกมาเนี่ยคำว่าฐานะเฉยๆเนี่ยแปลว่าที่นะคะหรือว่าแปลว่าฐานะเลยก็ได้อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยเราก็แปลตัวนี้ไปได้เลยนะคะปกติแปลว่าในแล้วก็จุดๆๆไหนใช่ไหมคะ ไหนมาจากไหนคะคำว่าไหนไหนก็มาจากไอ้ตัวนี้มาจากกิงนะคะแปลว่าไหนนะคะในจุดจุดจุดไหนและตัวนี้แปลว่าที่ก็แปลว่าในที่อะไรคะในที่ไหนนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตามด้วยอิติอิติเราจบก็แปลว่าดังนี้เมื่อกี้เราเปิดเราเอาสองตัวนี้เปิดอิติตัวนี้จะแปลว่าว่าอันนี้ปุชิตวาถามแล้วแล้วก็อิติว่าพอปิดอิติก็ต้องเป็นดังนี้นะคะแล้วเราก็ดูตรงนี้คอมมาเราจะไม่ใส่อะไรตอนแปลโดยพยัญชนะนะเราไม่ต้องใส่เครื่องหมายนะคะเพราะว่าเราจะใส่เครื่องหมายแค่ตัวเนี้ยจุด full stop ใส่เครื่องหมายหัวตะปูนะคะ เออก็คือพยัญน้อย <coughs> ตอนนี้พอกิริยาตัวแรกจบไปแล้วกิริยาตัวที่สองจบไปแล้วแล้วมาหากิริยาในระหว่างตัวที่สามก็อยู่ตรงนี้ตวาเราก็กั้นไว้แล้วหาตัวที่สามเพื่อจะนำมาแปลอ่าสุตวาเนี่ยสุเนี่ยแปลว่าอะไรคะสุธาในการฟังใช่ไหมแปลว่าฟังแล้วเสร็จแล้วตวาแปลว่าแล้วก็แปลว่าฟังแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดูอิติแล้วเห็นอิติไหมคะ อิติเนี่ยกับสุตวาเนี่ยทั้งสองตัวนี้นำมาเปิดเลยคะมาเปิดประโยคเลขในคือตรงฟันหนูนี้แล้วตรงนี้เป็นประโยคเลขในนะคะเรียบร้อยตอนนี้ตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นสนธิกันก็ต้องเอามาตัดบทเป็นสองศัพท์สองสองศัพท์เนี่ยติตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นอิติแน่นอนเพราะอะไรคะเพราะตรงข้างหน้าเขาเป็นสระอาสระอานี่เป็นเสียงอะไรคะอ่าเสียงยาวใช่ไหมคะเป็นสระเสียงยาวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นติก็เลยเป็นอิติแล้วตัวนี้จะเห็นไหมคะมันมีอายะ ถึงกัญญาใช่ไหมคะ กัญญายะยะตัวนี้มีตั้งแต่สามสี่ห้าหกเจ็ดนะในที่นี้เราเป็นสี่นะคะตรงนี้ยะตัวนี้เป็นสี่อ่าสมมุติว่าตัวเนี้ยปกติตรงเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาเป็นอะไรคะเขาเป็นแจกเหมือนกัญญาใช่ไหมเป็นอิทธิลิงแต่ปกติแล้วเนี่ยตัวเขาเองอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเป็นอะไรคะเขาจะเป็นนับปุง นะเขาจะเป็นอย่างนี้นะเป็นตัวนี้นะตอนนี้ถ้าเกิดเขาเป็นสระอาแบบนี้เขาเป็นแจกเหมือนอิทธิลิงก็แจกเหมือนกับกับกัญญานะคะแจกแบบนี้นะคะเราก็เป็นสี่สี่เนี่ยก็มีคำว่าแก่เพื่อต่อใช่ไหมคะแล้วเอาแปลว่าเพื่อนะคะอันนี้เราก็แปลว่าเพื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ดูต่อไปตัวศัพท์นี้ ศัพท์เนี้ยมันมาจากอะไรอ่าเราก็ต้องดูเข้าใจว่าสวนะเนี่ยมาจากอะไรคะมาจากตัวเอ่อสุใช่ไหมคะตัวเนี้ย สุธาตุ สุธาตุในการนะคะ ในการฟังใช่ไหมคะเสร็จแล้วตัว ตัวนะเนี่ยมาจากอะไรคะมาจากยุปัจจัยยุปัจจัยอยู่ในไหนคะอยู่ในนามกิจนะคะอพอเรารู้ว่ายุปัจจัยอยู่ในนามกิจยุเนี่ยเขาก็แปลงร่างมาเป็นอนะเสร็จแล้วเอาตัดออ่างก็จะเหลือนอนหนูตัวเดียวอย่างนี้นะคะแล้วเป็นภาวะอะไรคะภาวะรูปอ่ะภาวะสาธนะนะคะแล้วก็แปลงยุให้เป็นอนะก็เหลือเลยเหลือแค่นอนหนูตัวเดียวอย่างนี้นะคะเราเข้าใจอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะรู้ว่าอ๋อตรงนี้แปลว่าฟังเนาะอ่าเราก็มาดูตัวต่อไปนะคะเราก็ดูตรงเนี้ยธรรมะใช่ไหม เออตรงเนี้ยระหว่างเชื่อมกันระหว่างตรงนี้แล้วตัวนี้ทำไมถึงมีสอเสือเพิ่มมาตัวหนึ่ง ตัวที่เราเพิ่มมาตรงเนี้ยเป็นการซ้อน อ่าซ้อนเพิ่มคือซ้อนตัวเหมือนกันเข้ามาเขาเรียกว่าพยัญชนะสังโยคนะคะก็คือซ้อนตัวมันเองเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีเอ่อเป็นอ่าอาวัคอ่าอาวัคเนี่ยก็จะมียอยักษ์สองตัวยอยักษ์สองตนนะคะลอลิงสองตัวนะคะแล้วก็มีอะไรอีกคะแล้วก็มีไอตัวสอเสือสองตัวแต่ว่า ปากกามัน มันหมดนะคะเดี๋ยวทำไงดี เออมันจะเขียนไม่ได้อะปากกา ไม่ได้มามองเลยว่าปากกาใช้พูดไปก่อนนะคะแล้วก็เสียบไปก่อน อ่าแล้วนี้เรามาดูต่อนะคะว่าเออเราเห็น เห็นหน้าจอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเออพูดต่อนะคะ ตอนนี้เอ่อตัวเขาเองคำคำพูดตัวเนี้ยค่ะธรรมะสวนะไม่ต้องพูดถึงอายะนะคะถึงแค่ตรงเอ่อ ตรงนี้นะธรรมะสวนะนะคะเห็นตัวหนังสือใช่ไหมคะอ่าแล้วแปลว่าการฟังซึ่งธรรมนะคะตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นอะไรคะเขาก็จะมาจากตัวเอ่อฉัตถีตัปปุริสสมาสนะคะอย่างคำว่าธรรมะก็จะเป็นธรรมัสนะใช่ไหมธรรมสสะใช่ไหมธรรมสสะแล้วก็ตัวสวนังตัวเนี้ยสวนังเนี่ยมันจะเป็นไอตัว เอ่อปัทมาซึ่งเป็นนับปรุงนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นฉัตถีตัปปุริสสมาสแล้วก็เท่ากับอะไรคะเท่ากับธรรมสวนังนะคะก็ตัดสะสะออกไปเวลาเราเชื่อมกันเป็นสมาสเนี่ยนะคะแต่ตัวเอ่อตัวเนี้ยมาจากสุธาตุนะคะสุธาตุในการฟังแล้วลงยุปัจจัยแล้วทำไมทำไมเห็นสระอุหายไปใช่ไหม คือเวลาเราลงเอ่อยุปัจจัยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เสร็จแล้วตัวสุธาตุเนี่ยสระอุที่ตัวสุอะค่ะเขาพึด พึดสระอุที่ตัวสุธาตุเนี่ยให้เป็นสระโอ แล้วก็วิกาละโดยการแปลงอะค่ะแปลงสระโอให้เป็นอวะ อวะก็เหลือวอแหวนตัวเดียวนะคะแล้วก็ยุปัจจัยก็คือยุแปลงร่างเป็นอนะก็เหลือนอนหนูตัวเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าปากกาอาจจะมีขีดเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะได้สิบสี่แล้วนะคะเราจะเริ่มใช้ปากกาต่อนะคะ อันนี้พอเข้าใจไหมคะตรงเนี้ยอ่าตรงนี้เข้าใจเนาะตัวนี้มาจากอย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็อย่างนี้อ่าแล้วก็อย่างนี้นะคะอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วตัวนี้เอ่อเขามาจากตัวนี้ตัวนี้มาจากไหนคะมาจากตัวอย่างนี้นะคะแล้วก็เติมเติมนิคหิตลงไปนะคะอย่างนี้นะคะเอ่ออย่างนี้แล้วตัวนี้ทำไมคะตัวนี้เขาก็คือเป็นพยัญชนะสังโยคคือซ้อนเข้ามานะคะเป็นพยัญชนะสังโยคนะคะ อ่าอย่างนี้นะคะแล้วก็คือซ้อนตัวเขาเองเข้ามานะคะอย่างมียอยักษ์สองตัวลอลิงสองตัวแล้วก็สอเสือสองตัวก็คือตัวนี้นะคะอาวักแล้วเสร็จแล้วเราก็ได้ตัวไอเนี้ยมาจากสุธาตุใช่ไหมคะเขาก็ทำไมคะเขาก็พืชเมื่อกี้บอกแล้วว่าพืชอะไรคะตรงเนี้ยสระอุให้เป็นสระโอแล้วก็แปลงแปลงสระโอให้เป็นอวักแล้วพอแปลงอวะเสร็จตัวออ่างเอาตัดออกก็เหลือวอแหวนตัวเดียวแล้วตัวนอนหนูนี่มาจากไหนมาจากตัวยุปัจจัยก็แปลงเป็นอนะก็จะเหลือนอนหนูตัวเดียวพอเราตัดออ่างออก อ่ะเราก็เข้าใจหมดแล้วเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะแปลว่าการฟังซึ่ง ซึ่งธรรม คำแปลเขานะอ่ะเสร็จแล้วเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอเราถึงตัวตัวเนี้ยอืมรายนี้มันจะมีสี่ใช่ไหมเราเติมเอ่อตัวยะลงไปเพราะว่าตรงนี้แจกเหมือนกันยาเป็นสระอาเนี่ยนะมันก็จะเหมือนกันยามันจะไม่ได้เป็นนิคหิตอย่างนี้นะมันไม่ได้เป็นน้ำปรุงนะคะ อ่าแล้วเรามาต่อตัวนี้เลยว่าเราก็แปลแปลใหม่แปลว่าอะไรคะ อันนี้ก็แปลว่าเพื่อใช่ไหมคะสี่นะแปลว่าเพื่อ เพื่อแล้วเราจะแปลตรงนี้เป็นการก็ได้เพราะมันเป็นภาวะรูปภาวะสาธารณะ อ่ามันจะแปลว่าอะไรคะมันจะแปลว่าการความใช่ไหมคะแล้วก็อัน แล้วตอนนี้เราจะมาแปลว่าอันเนาะเราจะแปลการก็ได้เราจะแปลอันก็ได้เราก็บอกเพื่ออะไรคะเพื่ออันอะไรคะเพื่ออันฟังซึ่งใช่ไหมซึ่งอะไรคะซึ่งทำเพราะตัวนี้มันแปลว่าการ ฟัง ซึ่ง ธรรม หรือว่าเป็นอันฟังซึ่งธรรมได้หมดเลยหรือว่าความก็ได้แต่เราใช้อันนะอันฟังซึ่งธรรมเพราะฉะนั้นเราจะมีเพื่ เพื่ออันฟังซึ่งธรรมแล้วก็อิติดังนี้โอเคไหมเราก็จบตรงจุดนี้ไปเพราะเราเห็นตวาจบหมดเรียบร้อยแล้วไปหาตัวตวาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่นี้ตวาตัวใหม่ไม่มีใช่ไหมเราก็ต้องทำไมคะโยกมาเพื่อเอามาอะไรคะมาเปิดใช่ไหมมาเปิดตรงนี้อ่าประโยคเลขใน พอเราจะเปิดประโยคเลขในเราต้องหามาตัวกริยาในระหว่างเนี่ยนะคะคือตวาจินเตตวานะคะก็คือคิดแล้ว นำมาเปิดนะคะตามด้วยอิติอิติอยู่ตรงนี้นะคะอิติก็คือตรงนี้สนธิกันสนธิก็ตัดบทเป็นสองศัพท์ใช่ไหมคะพอเราตัดบทตรงนี้เป็นคมิสามิกับเป็นอิติเห็นไหมคะตัวเนี้ยติก็กลายเป็นอิติเพราะตัวข้างหน้าเขาเป็นสระเสียงยาวแต่ตัวเขาเดิมอ่ะเขาจะต้องเป็นเสียงสั้นเนี่ยค่ะคมิสามิ อ่าแล้วเห็นศาสตร์เป็นเครื่องหมายของอนาคตการคืออะไรคะภวิสันติ อ่าภวิสันติแปลว่าอะไรคะแปลว่าจัก นะคะและไอ้คมะตัวเนี้ยมามันแปลว่าไปใช่ไหมแล้วก็แปลว่าจักไปอย่างนี้นะคะเออแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ยังไม่เอาตัวนี้เรายังไม่แปลเราต้องมาแปลตัวเปิดก่อนอ่ะจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าแล้วก็เปิดข้างในไปพอเราไม่เห็นว่ามันมีอารัปณะไม่มีเอ่อนิบาตไม่มีกาลสัตมีแล้วก็แปลประธานประธานตัวนี้เห็นไหมคะเออมันอยู่ตรงนี้มันเป็นสนธิกันแล้วก็ตัดออกมาเป็นอหังกับอะไรคะตัดบทเป็นอหังกับเป็นปิอหังนี่ก็เป็นเอ่อตัวหมายเลขหนึ่งนะคะเขาก็จะเป็นอะไรคะเขาก็จะเป็นปัทมาวิภัตติเป็นประธานนะอหังอันว่าเราใช่ไหมคะแล้วตัวเราจะแปลตัวเนี้ยปิเราต้องแปลก่อนแปลว่าแม้ แม้แล้วก็อันว่าเรานะอหังปิเนี่ยแม้อันว่าเราแล้วตามด้วยตัวตัวนี้เลยนะคะคมิสามิ จัก จักอะไรคะจักไปนะคะแล้วตามด้วยอิติดังนี้เราก็จบตรงจุดนี้นะคะต่อมาเรามาดูเดี๋ยวเราออกกันก่อนนะคะ